น้องๆ คะมาเช็คกันดูสิคะว่าคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษคำไหนสะกดถูกต้อง อันนี้พี่เอามาจากข้อสอบ A level ภาษาไทยปี 66 ล่าสุดเลยคำแรกค่ะ ลิฟต์ค่ะ ใช้ตอเต่าการันต์ ถูกต้องแล้ว แบบนี้ถูกแล้วค่ะนะคะคำถัดไปค่ะอัลบั้ม อัลบั้มถูกแล้วเนาะนะคะ ต้องมีไม้โทที่บัมด้วยนะคำถัดมาค่ะอพาร์ตเมนต์อ๋อ มีสระที่ออ่างไหม มีค่ะ แบบนี้ถูกต้องแล้วนะคะสามคำแรกถูกหมดเลยนะ เอาคำถัดไปค่ะคำว่า Facebook เจอบ่อยมากนะคะ Facebook สะกดแบบนี้ผิดค่ะ ที่ถูกต้องต้อง book กอไก่สะกดรักมาก ถัดไปค่ะอินเทอร์เน็ตค่ะ อินเทอร์เน็ตแบบนี้ผิดค่ะ ต้องเปลี่ยนเป็นทอทหารนะคะอินเทอร์เน็ตนะคะ โอเคคำถัดไปคำว่าดิจิตอล <laughs> ดิจิตอลแบบนี้ผิดจ้าทุกคนที่ถูกต้องคือดิจิทัลทอทหารไม้หันอากาศลอลิง ไม่ใช่ต้นนะคะ ถัดไปค่ะบล็อกใช้คอควายสะกดแบบนี้แอดแอดผิดจ้าต้องเป็นกอไก่สะกดนะจ๊ะ ต่อไปค่ะคำว่าไลค์ค่ะนะถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กด love นะคะไลค์แบบนี้กอไก่การันต์ถูกต้องแล้วที่รักคำถัดมาคำว่ากราฟิก กราฟิกนะคะ แบบนี้ถูกต้องแล้วค่ะ ส่วนใหญ่จะเขียนผิดใช้ ฟอฟัน สะกดด้วยที่กราฟนะคะ โอเค ถัดไปค่ะคือคำว่าคลิกเนาะเจอกันชอบกันคลิกกันนะคะ คลิกแบบนี้ผิดจ้า ที่ถูกต้องจะต้องไม่มีไม้ตรีนะคะ ไม่มีไม้ตรีค่ะ ถัดไปเลยค่ะคำว่าการ์ดนะบัตรเชิญบัตรอวยพร การ์ดสะกดแบบนี้ถูกต้องแล้ว ถัดไปค่ะคำว่าชอล์กสมัยก่อนมีกระดานดำใช่ไหมเดี๋ยวนี้ใช้ไวท์บอร์ดกระดานดำใช้ชอล์กเขียนแบบนี้ถูกต้องแล้วนะชออลอลิงกาลาแล้วก็กอไก่สะกดนะคะ เอาคำถัดมาคำว่า print มีไฟล์เอกสารต้อง print แบบนี้ถูกไหมผิดจ้าแอดแอดนะคะที่ถูกต้องพอรออีนอตอเต่าการันนะ print นะคะคำถัดไปคำว่า animation animation แบบนี้ผิดจ้า ที่ถูกต้องคือ animation เขียน animation นะคะก็คืออ่านออกเสียง animation นะคะ ต่อไปค่ะคำสุดท้ายคำว่า classic ค่ะ classic แบบนี้ถูกไหมถูกแล้วคอรออาสอเสือสะกด แล้วก็สอเสือสระอีกอไก่สะกด ส่วนใหญ่จะใช้คอควายสะกดเอาละค่ะคำทับศัพท์แบบนี้เช็คดูแล้วถูกกันกี่คำพิมพ์มาบอกด้วยนะฝากติดตามด้วยนะคะ THAIคำCOME THAI ก่อนดูอ้าวหรอหลังดูอ๋อเหรอ